แอปค้างขอกู้ไม่ได้ แก้ไขยังไง Krungsri iFIN แก้ให้กู้ได้ ต้องบอกเลยนะครับว่าตอนที่ผมสมัครแอป Krungsri iFIN เนี่ยมันมีช่วงที่มันค้าง ผมก็ไม่เข้าใจ ผมก็นึกว่ามันค้างเพราะแบบว่าเราสมัครตอนกลางคืนหรือเปล่า หรือว่าระบบมันมีปัญหาหรือเปล่า สุดท้ายผมรอเกือบ10 วันอะมันก็ยังเหมือนเดิม กว่าจะรู้ว่ามันต้องแก้ยังไงเนี่ยก็ต้องอีเมลไปถามเขาอีกทีหนึ่งนะ ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าแก้ยังไง
ยังไงรบกวนกดติดตามช่องผ่อนยืมกู้ทำให้ดูด้วยนะครับ มีอะไรก็สอบถามได้ในคอมเมนต์นะ
สำหรับคนที่สนใจจะกู้เงินกับธนาคารกรุงศรีชื่อสินเชื่อเนี่ย Krungsri iFIN เนี่ยก็สามารถกู้เงินผ่านแอป kma ได้เลยนะ ซึ่งผมก็มีทำคลิปเอาไว้แล้ว แต่ต้องบอกนิดนึงว่าถ้าเกิดคุณพยายามกู้ผ่านแอป kma แล้วมันค้างจนมันทำอะไรไม่ได้เนี่ย มันอาจจะมีปัญหาวิธีแก้นะครับมี 2 อย่างก็คือ ไปอัปเดตแอปพลิเคชัน kma เนี่ยให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อน เพราะบางครั้งเนี่ยการใช้เวอร์ชันเก่าเนี่ยมันทำให้ไม่สามารถขอสินเชื่อได้ ข้อ 2 นะครับ ให้ไปยืนยันอีเมลให้เรียบร้อยก่อนนะ โดยให้เราไปที่หน้าหลักของแอป kma แล้วก็กดตั้งค่าที่รูปฟันเฟือง จากนั้นให้เลือกแก้ไขข้อมูลส่วนตัว ภาพพื้นหลัง อีเมล ก็จะเห็นว่าเรายังไม่มีอีเมล และยังไม่ยืนยันอีเมลด้วย ก็ให้กดเข้าไปใส่อีเมลที่เรามีเนี่ยให้เรียบร้อย จากนั้นกดบันทึก แล้วก็รอ OTP เนี่ยเข้าอีเมลนะ จากนั้นเราก็เอา OTP จากอีเมลเนี่ยเข้ามาใส่ในแอป kma ครั้งหนึ่งเพื่อยืนยันว่าอีเมลเนี่ยใช้ได้จริง เพียงเท่านี้แล้วก็จะยืนยันอีเมลในแอป kma เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เมื่อทำ2อย่างครบแล้วเนี่ยผมก็ผ่านปู้ปู้ปู้เลย กู้เงินออกมาเรียบร้อยเลยนะครับ ยังไงคนที่มีปัญหาเรื่องการกู้เงินในแอป kma เนี่ยแล้วมันค้างเนี่ยก็ลองพยายามใช้วิธีนี้ดูนะครับ ใครที่กู้เงินผ่านแล้วได้เงินมาแล้วเนี่ยรบกวนช่วยคอมเมนต์ด้านล่างนิดนึงนะครับ ให้คนที่มาดูทีหลังเนี่ยเขาได้มีกำลังใจว่าแบบอุ๊ยมีคนกู้ได้แสดงว่าฉันเนี่ยต้องกู้ได้สำหรับคลิปที่เกี่ยวข้องกับคลิปนี้นะครับสามารถดูได้ใน playlist หรือว่าไปดูที่ท้ายคลิปได้เลยนะครับใครมีข้อสงสัยหรือคำถามอะไรเนี่ยก็ลองคอมเมนต์ทิ้งไว้ดูนะครับถ้าเกิดผมเห็นผมจะพยายามมาตอบแล้วกันนะครับยังไงสำหรับคลิปนี้ก็รบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย